เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นชายแก่สูงอายุ ทำนายว่าเป็นฝันที่เป็นมงคล หากที่ผ่านมาคุณเจอเจอเรื่องร้ายๆผ่านเข้ามาในชีวิต ตอนนี้คุณกำลังจะหมดเคราะห์และจะมีสิ่งดีๆเข้ามาทดแทน ดวงโชคลาภถือว่าดีมาก เพราะจะได้โชคแบบไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพ ความรักคนโสดในช่วงนี้คงต้องรอไปก่อน เพราะดวงเนื้อคู่ยังไม่มี แต่ไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรมาก อยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขได้ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้อยู่ในการปรับตัวเข้าหากัน อะไรที่ทำให้เกิดปัญหาก็เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น มีความพยายามที่จะจูนเข้าหากัน เพื่อทำให้รักของคุณทั้งคู่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ การเงินการงานด้านการเงินช่วงนี้ถือว่าดีมีโชคมีลาภ ส่วนด้านการงาน หากคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ถือว่าดี มีโอกาสที่จะสำเร็จ ส่วนคนทำงานออฟฟิศหรืองานราชการ หากติดขัดปัญหาใดๆในที่ทำงาน คุณจะสามารถแก้ไขผ่านพ้นมันไปได้ เพราะคุณมี backup เป็นผู้ใหญ่ใจดีคอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเพื่อนร่วมงาน อย่าไว้ใจใครง่ายๆเป็นดีที่สุด เลขมงคลให้โชค สามสอง สามสี่ สามหก
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ